อร่อยอะโคตร fresh อะไอ้เหี้ย อื้อหืออร่อยสดอ่ะเม็กซิกันขายอะ
ลงไปดูปะ
อยู่หน้าโรงพยาบาลพอดีด้วยถ้ากินแล้วเป็นไรก็เข้าโรงพยาบาลเลย This is the ice thing. Can I film here?
Yeah, sure.
Oh, thank you.
Hi, how are you?
Hi, how are you?
What's your name?
Alex.
Alex.
Oh. So I never tried before.
Okay. You want to try one?
And yeah, and can you like recommend me something?
Okay. I don't know if you want mango, you want a strawberry, or you want pineapple. This good.
Oh, this mango, pineapple.
Yeah, yeah. This is strawberry.
Oh, strawberry. And what is this?
This is tamarindo.
Oh, tamarind?
Tamarindo. You want one?
Yeah, let's do that.
คือเสียงมันจะดังนิดนึงนะ เพราะเราอยู่บนถนนจริง
อันนี้ tamarind เฮ้ย นี่ไงน้ำแข็งครับน้ำแข็งใสจริง How long you been selling here?
In this area, maybe 6 months.
6 months?
Yeah.
อ๋อเขาขายอยู่แถวนี้มา6 เดือนอ๋อ บัวมะขามผสมกับ pineapple เอามาโปะอีก
ๆเดี๋ยว
ดูครับดู เห็น
ไอ้ที่ขูดน้ำแข็งไม่มีเหมือนเมืองไทยปะ
ไม่เหมือนอันนี้แบบเท่กว่า
ของเมืองไทยจะเป็นอีกแบบ
อันนี้แบบปุ๊บแล้วอยู่ในกล่อง ใส่ pineapple
โอ้เน้นผลไม้ไว้ เขาเป็นคนชาติอะไรครับ
Are you from Mexico?
Yeah, I am from Mexico.
อ๋อ
In Mexico they eat like this, right?
Yeah. Uh-huh.
Oh. What is it called in Mexico?
This is the name is Raspados.
What's that?
Raspados.
Las Paros. Corn?
คน
Like this maize.
อ๋อเขามี corn
Oh, yeah. Corn.
ข้าวโพดเหรอ
Ah.
ลาสปาโลเหรอ
Las Paros. Las Paros.
ขายเป็นถ้วย
Okay, thank you.
ไอ้ขายเป็นแก้ว
How much?
$5.
Five?
Five.
ไปตอนนั้น
Oh, $5.
This is cheap for you. I have corn too.
ชิปไปเยอะ
What do you got more?
I have corn too.
Corn?
Yeah.
Put in here?
คอนเหรอ
No,
<laughs> What about this? What do you eat with?
this is mayo
Mayo?
and cheese,
Uh-huh.
the butter
Oh!
and spicy.
อ๋อที่เป็นแท่งๆเปล่า
เออเดี๋ยว
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
let do too
เคยอันนี้เคยเห็นอันนี้เคยเห็นแต่ยังไม่เคยกินมันเป็นเหมือนแบบข้าวโพดแท่งๆ
เคยเห็น ใช่
เสียบไม้ อ๋อเฮ้ยครั้งแรกเลยเนี่ย
You everything?
ใส่อะไรวะเนี่ย
Mayo.
Mayo. Cheese.
Cheese.
ชีส หยอดด้วยซอสครับ
What is that?
Butter.
Butter? อ๋อเนยเนย
Want spicy?
Yeah, spicy.
โอ้ยมีหยอดพริกด้วยเหรอ
อ่า
หุย คนน่ากินเลยอะไรวะเนี่ย
How much? Both of them.
Hey. Mm-hmm.
อ๋ออัน นี้ แพงไหม
Eight for that one?
Yeah, put together.
Together? Oh, together eight? Oh.
โอ้ยถูกกว่า
อันนั้น3 เหรียญ
Hello.
อันนี้3 เหรียญเอง
$10. Okay, thank you. You keep the change.
Oh, thank you.
Yeah.
What do you call in your country?
The name is elotes.
The name, the name.
The name?
Elotes.
Delotes.
Elotes.
Oh, Elotes. Oh, Elotes.
Just like like this is like crazy corn.
Ah, crazy. Yeah.
Elotes.
Crazy elote.
Ah.
Huh. J. Eliante pulling up, feeling like Harry Belafonte. Look at my racks, feel like Serena went from the back. Swing. Pull like Jim, waves on swim, and I rock Tim's with the text. Butterfly doors on the Tesla, I ain't spend shit on.
อันนี้ที่สั่งมาคือ pineapple กับ tamarind tamarind ก็คือมะขาม ลองดูดน้ำละ
โอเค
สดชื่นจัด
อร่อยอ่ะ
คือเปรี้ยว ชิมเลย
ลองชิมดิ
ไง
อือหือ
fresh ป่ะ
อร่อยว่ะ
เอาลองดูดน้ำ
อืม อร่อย
อร่อยปะโคตร fresh อะไอ้เหี้ย
กูมีความรู้สึกว่าชาติเขาอะชอบกินผลไม้เว้ยชอบเอาอะไรผลไม้มา mix กับอะไร
ใช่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 อันเนี้ยกูลองชิมแล้วอารมณ์เหมือนข้าวไอเนี้ยข้าวโพดคลุกเนยเลยกูอะ แต่แม่งใส่พริกมาด้วย เป็นไง
อร่อยว่ะ
เนอะ8 เหรียญทั้งหมด2 อย่าง
อืมเหมือนแบบว่าเขาอะ ก็ต้องแบบมีหยอดอะไรนิดๆหน่อยๆไปในนั้น
หยอดไปเรื่อย
คือผลไม้ก็ไม่ได้กินแบบผลไม้อย่างเดียว
อืม
ก็ต้องมีพริกมีอะไรแบบตะฮีนอะไรอย่างเงี้ย
ชามอยตะยีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ของไทยเรากินกับอะไรนะแบบบางถ้าเป็นมะม่วงพริกกับเกลือ
พริกเกลือ มะม่วงน้ำปลาหวานอะไรอย่างเงี้ย
เออ ประเทศเขาก็แบบปลูกผลไม้ได้แบบขึ้นดีเหมือนกันนะเพราะว่าอเมริกาก็มีแบบผลไม้มาจากเม็กซิกันเยอะอะ
อืม ใช่ใช่ เยอะผลไม้เม็กซิกันก็คือคล้ายๆไทยนั่นแหละ
product มาจาก เออ
อากาศคล้ายๆกัน
แต่ความอร่อยก็ขึ้นอยู่กับหลายที่ป่ะ
ใช่
เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิแต่ละราคาเท่าไหร่บ้างอะ
อันนี้5 เหรียญ
สรุปแล้วอันนี้5 เหรียญ
น้ำแข็งใส5 เหรียญ
เออ
อันนี้3 เหรียญ
3 เหรียญ
โอเคนะ
เนี่ยระหว่างที่มึงพูดอยู่ใช่ป่ะเขาก็ยังขายดีเลย
ดี ก็ดี
มีคนมาซื้อเขาเรื่อยๆ ขายอยู่หน้าโรงพยาบาลเขา nice มากเลยนะ
อืม
ใครที่อยู่ในอเมริกาก็มาซื้อกินได้
เจอร้านแบบนี้ซื้อกินได้เลยอร่อยก็ร้าน
ใช่
street food อะมึง
ก็แค่นี้แหละคลิปนี้ครับผม
คลิปสั้นๆขอบคุณนะครับที่ support กัน
แล้วก็อย่าลืมช็อปนะมารับกด
สินค้าทุกประเภทที่ถูกกฎหมายในอเมริกา
ในอเมริกา ส่งกลับไทยครับ
ส่งกลับไทยอย่างรวดเร็วทันใจ
โอเค
You got me shaking, yeah, I feel the Fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone. No more games. Can't we just say its name? Instead of running away and jumping the gun to play it safe. Let's spend the weekend here.